เขาขับรถมอไซค์มาฮะ ขับรถมอไซค์มาฮะ ยิงยิงยิงกราดไป <laughs> ยิงกราดไปครับผม จังหวะนี้ จังหวะนี้ยิงกราด ยิงกราด โอ้ลดยี่สิบครับ ยิงกราด ยิง ยิงจังหวะนี้ก็ยิงได้ฮะ จังหวะนี้ก็ยิงได้ฮะ แล้วนอนทำอะไรฮะ นอนทำอะไรฮะ ถือ MP40 ทำอะไรฮะ โอ้โห โดนฮะ <laughs> ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเบล เอส ที เค นะครับ แล้วก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นะฮะ แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาทำภารกิจที่น้องๆอยากให้ผมทำนะครับ ก็คือเล่น MP40 ทั้งเกมนะครับผม ซึ่ง MP40 ก็คือปืนชาร์จนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็อยู่ในโหมด rank หนึ่งคนฮะ rank สี่คนผมไม่น่าจะไหวนะครับ เพราะว่าปืน MP40 เนี่ยมันใช้มันใช้ชาร์จแล้วก็ยิงใกล้นะครับผมผมถ้าผมสู้สี่คนโอ้นี่ไง <laughs> เจอแล้วครับ ถ้าผมสู้สี่คนผมไม่น่าจะไหวนะครับผมเพราะว่าผมต้องเข้าไปชาร์จฮะโอ้ตรงนี้มีลูกซองครับ มีคนยิงกันอยู่นะฮะเดี๋ยวเอาเอาแล้วเราจะเก็บ FAMAS ไปทำไมครับผมเราไม่เก็บฟอร์มง FAMAS เราไม่เก็บนะฮะเพราะภารกิจของเราก็คือ MP40 ทั้งเกม แล้วเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นผมว่ะมันเห็นผมว่ะท่านผู้ชมนั่นไงนั่นไงนี่นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่ลาซะเลยลาซะเลยอ๋อมันมีคนอยู่ทางนู้นอีกคนนึงนะฮะนั่นไงเขาถือลูกซองจะมาชาร์จผมแล้ว แต่ผมอยู่ระยะนี้ผมได้เปรียบแน่นอนฮะ อยู่ระยะระยะนี้ได้เปรียบแน่นอนเข้าหัวแตกครับผมนี่ครับโอ้โหวิธีการเล่นลูกซองผิดวิธีนะครับ ก็คือแบบนี้แหละ <laughs> ไม่ใช่อะไรเขาไม่รู้ครับว่าเราอยู่ตรงนี้นะเขาเลยวิ่งมาเฉยๆเลย <laughs> ตรงนี้มีกระเป๋าให้เรานะฮะกระเป๋าหนึ่งจากศพนะฮะเดี๋ยวเราก่อนเราจะเข้าบ้านเราก็ต้องดูก่อนนะครับผมลูกปืนเราก็จะหมดแล้วครับท่านผู้ชมโอ้มีกระเป๋าสองอยู่ทางนั้นครับ เก็บไปครับผม จังหวะนี้ลูกปืนเรามี ยี่สิบ นัดสุดท้ายครับผมเราจะสู้ได้ไหมมีอีกคนนึงอยู่ทางนู้นนะฮะเดี๋ยวเราเก็บระเบิดมือไปละกันเนาะตรงนั้นมีที่อัพเกราะครับ แต่ผมไม่มีเกราะอะไรเลย ถ้าผมยิงโดนยิงจากระยะไกลเนี่ยผมไม่น่าจะรอดนะฮะเดี๋ยวผมขอเก็บสกาไปก่อนนะเก็บสกาไปประทังชีวิตก่อน <laughs> เออเก็บสกาไปไว้ยิงไกลก่อนนะเผื่อผมจะโดนยิงไกลนะฮะผมดูไอ้ทางนู้นก่อนนะครับผมเขาวิ่งไปไหนเขาวิ่งไปไหนนี่นี่แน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 ่โอ้โหเขาหลบว่ะคนนี้ได้งานอยู่นะครับเขาหลบได้นะโอเคได้จะเล่นแบบนี้ใช่ไหมน้องก็มาดิครับ <laughs> เขาหลบอยู่ทางฝั่งนู้นนะฮะเฮ้ยเขาออกมาแล้วครับนี่ไงนี่แน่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  <laughs> นี่แน่เก็บสกามาเราเล่นผิดวิธีแล้ว <laughs> เออเดี๋ยวโดนน้องๆด่าว่าเฮ้ยเนี่ย MP40 ทั้งเกมไม่ใช่สกาทั้งเกมโอ้นี่ไงลูกปืน เอส เอ็ม จี ฮะเอาเอาต่อจากนั้นก็เอาทิ้งครับผม <laughs> ต่อจากนั้นก็เอาทิ้งนะครับผมเอาสกาทิ้งไปเรา MP40 ทั้งเกมนะครับผมโอเคใส่ลูกปืนก่อนฮะโอ้ตรงนี้มีเกราะเวลหนึ่งให้เราทำไมไม่มีเกราะเวลสามวะเนี่ยจะเอาไปอัพเป็นเกราะขาวนะ อืมตรงนี้มี เอส เค เอส ฮะ เวลาผมจะมาเล่นเอ่อลูกเล่นปืนที่ใช้ลูกปืน เอส เอ็ม จี เสือกไม่เจอลูกปืน เอส เอ็ม จี เยอะเลยท่านผู้ชม เจอแต่ลูกปืน เอ อาร์ เนี่ยเต็มกระเป๋าเลยเนี่ยถ้าเก็บนะครับ เฮ้ยมีคนอยู่บ้านนั้นว่ะท่านผู้ชม มีคนอยู่บ้านนั้นเขาส่องผมอยู่ฮะเขาส่องผมอยู่ฮะโอเคเขาส่องผมอยู่นะ โอเคเขาจะออกมาชาร์จผมหรือเปล่านะเดี๋ยวผมรอดูก่อนนะ โอเคทางเดียวทางเดียวเราต้องไปชาร์จเขานะฮะ อยู่บ้านนี้นะฮะโอเคครับยิงยิงแตกครับผม <laughs> เอาหน้าไม้มาส่องอะไรล่ะเจ้าหนู <laughs> อีหนูเอาหน้าไม้มาส่องอะไรจ๊ะโอเคครับมียาเยอะเลยทีเดียวฮะแต่ไม่มีลูกปืน เอส เอ็ม จี ให้เรานะโอ้ยขาดแคลนลูกปืน เอส เอ็ม จี นี่ไงเจอก็เจอแค่แม็กเดียวนะฮะ ตะกี้เออเขาไม่มีเกราะแน่นอนเลยนะครับผมเพราะว่า <laughs> ยิงตายเร็วมากโอ้นี่ไงลูกปืน เอส เอ็ม จี ครับเริ่มเจอเยอะแล้วเริ่มเจอเยอะแล้ว thank you มาก เออผมเห็นที่อัพเกราะอยู่ทางไหนวะน่าจะอยู่ทางนี้นะครับผม นี่ไงที่อัพเกราะของเราแต่เราไม่มีเกราะสองมาอัพนะฮะ เฮ้ยมีรถขับมาอยู่ข้างหน้าเราว่ะท่านผู้ชม มีรถขับอยู่ข้างหน้าเรานะครับผมเขาจะจอดหรือเปล่าเอาเขาจอดครับปรากฏว่าเขาจอดฮะท่านผู้ชมเขาจอดเข้าบ้านนี้หรือเปล่าฮะนี่ไงนี่ไงนี่ไงกราดกราดกราดกระสุนกราดกระสุนเอาไม่รู้ว่าผมอยู่ทางไหนอะดิ <laughs> โอ้แต่งตัวอย่างเท่โดนยิงอย่างไกล <laughs> โอเคครับเก็บไอวอลเก็บระเบิดไปเยอะๆฮะโอเคโอเคโอเค ตอนนี้ลูกปืนเราเริ่มมีเยอะแล้วนะครับผม ทุกคนอาจว่าผมก๊อปปี้ตุย ซี จี จี นะครับผมแต่อันนี้ผมขอเรียกว่ามันเป็น challenge ละกันเนาะ เป็น challenge เล่นทั้งเกมละกันเนาะคนอื่นก็ทำได้ผมก็ต้องทำได้สิครับ
Okay.
โอเคครับท่านผู้ชมเอ่อ MP40 เนี่ยเวลาเจอคนไกลๆเนี่ยเราไม่สามารถสู้ได้นะครับผมเราต้องรอจังหวะเขาเข้ามาชาร์จเราหรือเราเข้าไปชาร์จเขานะ จังหวะนี้ก็วงบีบมาแล้วนะโอ้ตรงนี้มีเกราะมีเกราะสองฮะมี ice wall ครับผมเออ ice wall นะครับผม ice wall ผมก็แนะนำนะเวลาเราจะเล่นปืนแบบยิงใกล้ๆนะ ice wall สามารถช่วยเราได้นะครับโอ้ตรงนี้มีลูกปืน เอส เอ็ม จี ด้วยนะฮะเวลาเขาจะเอ่อเวลาเขายิงไกลมานะครับผมจะตั้ง ice wall ไว้นะครับผมรอเขามาชาร์จพอเขามาชาร์จตอนไหนผมก็จะได้เปรียบตอนนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราดูจากข้างบนก่อนนะว่ามีคนไหมเอ่ย เฮ้ยท่านผู้ชม ผมลืมว่ะผมลืมไปเก็บกล่องของผมนะครับโอ้ยมีคนอยู่ในโดรนครับอยู่ทางนู้นฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไอ้หนูอยู่ทางนู้นนะครับขับรถนะเขาน่าจะขับรถนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราออกมาทางนี้ก่อนเพราะว่าเอ้ยเอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงพูดยังไม่จบเลยว่ามันเป็นทุ่งโล่งครับผมเราไม่สามารถไปชาร์จเขาได้ โอ้โหเขายิงผมเลยครับ จังหวะนี้เขาอยู่ทางนี้นะฮะเห็นไหมครับนั่นไงเขาโอ้ยเขาขับรถมอไซค์มาฮะขับรถมอไซค์มาฮะยิงยิงยิงกราดไป <laughs> ยิงกราดไปครับผมจังหวะนี้จังหวะนี้ยิงกราดยิงกราดโอ้รถยี่สิบครับยิงกราดยิงยิงจังหวะนี้ก็ยิงได้ฮะจังหวะนี้ก็ยิงได้ฮะแล้วนอนทำอะไรฮะนอนทำอะไรฮะถือ MP40 ทำอะไรฮะโอ้โหโดนฮะ <laughs> ตายไปดิหนูนี่ double MP40 เกราะสามเอ้าเอ้าเฮ้ยมีคนมามีคนมาว่ะท่านผู้ชมมีคนมาโอ้ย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 อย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 จังหวะนี้ขอปั๊มยาก่อนนะฮะ เขาจะมาชาร์จผมหรือเปล่าครับจังหวะนี้เอ้ยมาดิเอาก็มาดิครับก็มาดิฮะก็มาดิฮะก็มาดิฮะโอ้โหถือ เอ เค จะยิงระยะใกล้กับเราโอเคครับเราฆ่าไปเจ็ดคิวแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคมี magazine ตรงนี้ครับผมเรามีเอ่อ MP40 สองกระบอกนะครับผมเอ้ยเรารอสับนะครับผมเราเอาไว้ไว้สับหมู <laughs> เออไม่ใช่แล้วเอาไว้สับยิงนะครับผมเวลาลูกปืนอันกระบอกนั้นหมดเราก็สับมาเป็นกระบอกนี้โอเค แล้วก็เห็ดเนี่ยเอาไว้ประทังชีวิตครับผมเฮ้ยเฮ้ยมีคนเฮ้ยมีคนอยู่ทางนั้นแล้วก็มอมอเตอร์ไซค์ของเราครับผมโอ้มี magazine เวลสองครับ โอเคของไอ้นี่โคตรฟูเลยว่ะท่านผู้ชมมีทั้งกระเป๋าสามมีทั้งเอ่อเกราะสามนะฮะเดี๋ยวเราขับรถไปเอาไอ้ที่โหนสลิงไปดีกว่าฮะเฮ้ยมีรถอยู่ขับมาทางนี้ว่ะ มีรถขับมาทางนี้เอาอยู่ไหนวะ อืมอยู่ไหนวะมีรถขับมาทางนี้นะ โอเคเขาน่าจะจอดเขาน่าจะลงจากรถแล้ว เฮ้ยอยู่ทางนี้ว่ะ นี่ไงมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เหมือนเราเอาไปไหน <laughs> ไปไหนหนู รอเราก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยรอเราก่อนสิรอรอก่อนดีครับรอก่อนสิครับรอก่อนสิครับผม <laughs> จะไปไหน มอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันเลยโอ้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 ยมันยิงผมมันยิงผมไอ้ตุ๋ย ขอโทษขอโทษจ้ะ ผมขอโทษครับผมเฮ้ยเฮ้ยผมเจ็บนะตอนนี้เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนโอ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้ว ผมเจอแล้วครับโอ้โห โอ้โหเอาซะผมเจ็บเลยนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่ม โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น มันจะเอาผมจริงๆว่ะท่านผู้ชม มันจะเอาผมไม่ได้เลยว่ะไอ้เนี่ย โอ้โหอะไรของนายวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมามามาก็มาดิเรานอน step นอนฮะ step นอนครับผม <laughs> step นอนมันไปไหนแล้ววะท่านผู้ชม เฮ้ยไปไหนแล้ววะ ยังไม่เจอมันเลย อืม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 เพ่นแล้วเพ่นแล้วผมไปแล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้วดูไม่อยู่แล้วครับ <laughs> ไปดีกว่าครับเฮ้ยข้างหน้ามีน้ำอีกว่ะท่านผู้ชม โอ้ยผมเกลียดน้ำผมเกลียดน้ำมากเลยผมต้องขึ้นไปข้างบนครับเพื่อจะข้ามสะพานไปนะฮะ โอเคเราข้ามสะพานได้แล้วครับแล้วก็ไอ้ที่ยิงเราข้างหลังเฮ้ยมีคนอยู่ตรงนี้ว่ะท่านผู้ชมมีคนอยู่ทางนี้ว่ะเฮ้ยจะไปไหนจะไปไหนนี่แน่ชนแม่งเลยชนแม่งชนแม่งยิงซ้ำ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 มีเกราะสองครับผม มีไอวอลอยู่นะครับตะกี้ทำไมเราไม่ตั้งไอวอลวะท่านผู้ชม ทำไมเราไม่ตั้งไอวอลล่ะเนี่ย เฮ้ยมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อยู่ตรงนี้วะท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับผมขอเก็บ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไปรอเล่นด้วยนะครับท่านผู้ชมเราไม่ได้ผมไม่ได้เล่นนานแล้ว เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ผมขออนุญาตท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขออนุญาตด้วยนะผมขอเก็บไปนะโอเค ผมว่าท่านผู้ชมทุกๆคนต้องอนุญาตให้ผมเล่นนะครับผมเพราะว่าท่านผู้ชมทุกๆคนรักผมใช่ไหมล่ะ <laughs> อาฮีฮีฮี เฮ้ยมีคนยิงกันอยู่ทางนี้ว่ะ เฮ้ยมีคนยิงกันมีคนยิงเฮ้ยและไอ้ทางนู้นฮะเอาเอาไอ้ทางนี้ตายฮะ ไอ้ทางนี้ตายฮะยังไงฮะ ยังไงฮะไอ้ไอ้นั่นยังไงฮะ ยังไงฮะ ยังไงฮะ ยังไงจะขึ้นมาหรือเปล่า เฮ้ยมันหายไปไหนวะท่านผู้ชม เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเอา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไปแดกก่อนไหมไอ้หนู เอา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไป นี่นะ นี่ นี่นะนี่นะ นี่นะ นี่นะเอาไม่ตายไม่ตายอีกโอ้โหไอ้ข้างหลังก็มีฮะไอ้ข้างหลังก็มีฮะโอ้โหพุ่มหญ้ามาเลยนะนายพุ่มหญ้ามาเลยนะนายโอ้โหโอ้โห ไอวอจังหวะนี้ไอวอไอวอวางไอวอวางฮะ ไอวอวางฮะโอเค โอเคไอวอวางฮะ ยังไงฮะยังไงฮะจะยิงวัดเหรอฮะจะยิงวัดเหรอฮะเกราะเราก็จะแตกนะฮะ <laughs> ยังไงครับจังหวะนี้ไอวอเรามีเยอะมีเยอะมีเยอะครับผมก็มาดิฮะโอ้โหมาดิใช้ไอวอแล้วจังหวะนี้ ใช้ใช้ไอวอ ไอวอยังไง ไอวอยังไงไอวอยังไงไอวอยังไงไอวอไอวอยังไงโอ้โหเกราะสามเกราะสามโอ้โหตายครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหครับท่านผู้ชมตายฮะชีวิตเขาเหลือสิบห้าเองนะครับท่านผู้ชม เรายิงเขาไม่ตายเรา เขามีเกราะสามนะครับเราไม่มีเกราะโอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะผมทำดีที่สุดแล้วนะปืนยิงใกล้แบบผมไม่สามารถเล่นได้นะครับผมผมไม่ถนัดจริงๆโอเคครับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม